เขียงเอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะครับต้องบอกเลยว่า อันนี้เนี่ยเป็นต่อจาก part ที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมอัดคลิปไปจนตัดอะไรเสร็จแล้วผมเพิ่งมานั่งนึกได้ว่ารู้สึกว่ามันยังเล่นไม่สุดนะก็เลย <laughs> ไม่ได้พูดอะไรในคลิปไว้นะครับว่าจะมีคลิปอันนี้ต่อมาเนาะแต่ว่าตั้งชื่อปกเป็น part 1ไปแล้วก็อันนี้เป็น part 2แล้วกันนะครับผมหลังจาก part 1ผ่านไปเนี่ยก็มี comment อยู่เหมือนกันครับว่าเอ้ยถ้าเราลองเอาลิเลียเนี่ยมาลุยในทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งทีมของผมเนี่ยก็คือเหมือนเดิมนะครับที่ใช้จะลงวันนี้นะก็คือเป็นทีมที่ใช้ Valenti นั่นเองนะครับแต่รอบนี้เนี่ยผมจะมาสอบขึ้นขั้นเป็น rank Master นะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ <laughs> ตัวละครเหมือนเดิมครับผม เอ็กซ์คานอร์นะครับ Valenti ดัตมานฟ้านะครับแล้วก็เมอร์ลินนั่นเองนะคือตอนแรกเนี่ยผมก็มีไอเดียเหมือนเขาเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยถ้าเราใช้ลิเลียเขียวมาใช้เนี่ยมันน่าจะป่วนพอตัวเลยนะก็กลายจะเป็นว่าทีมเราจะเป็นทีมถึกไปเลยนะครับแต่ผมมานั่งคิดย้อนไปมามันคงจะน่าเบื่อนะเพราะว่า <laughs> ในการจบตาหนึ่งอ่ะอย่าเรียกว่า turn หนึ่งเลยตาหนึ่งนะครับมันน่าจะนานมากเลยนะเพราะว่าในหัวตอนแรกที่ผมคิดเนี่ยจะเป็นลิเลียเขียวนะครับ Valenti อาจจะใช้มาเป็นเมอร์ลินเนี่ยลงมาตัวที่3เลยส่วนตัว sup จะเป็นพวกกิลทันเดอร์อะไรเงี้ยโอ้คือมันจะถึกแบบ <laughs> ถึกแบบบรรลัยไส้เลยนะจะเห็นว่าเราจะนั่งตีกันจนแบบไอเฮลบัมขึ้นมาบอกเลือดลดทีละเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อ turn น่ะผมว่ามันอาจจะน่าเบื่อเกินไปนะซึ่งตอนนี้ผมก็รีบไต่ rank อยู่นะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนอาหารมากินเป็นอาหารเจาะเกราะแทนแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มมี คนที่พลังเริ่มสูสีกันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะจบเร็วด้วยเพราะบางทีมเราจบช้าเนี่ยมันก็น่าจะลำบากนะฮะกินยา resistance ไปมันก็จริงที่เขาตีเบาแต่นึกออกไหมคือถ้าเขามาตี Valenti เราตายปุ๊บก็จบเลยนะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเราก็เลยต้องโอเคเราเพิ่มค่าเจาะไปเพื่อให้ดัตมันฟังเราตีแรงขึ้นแล้วก็เอ็กซ์คานอของเราก็ต้องแข็งแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะมาดูกันครับผมว่าการสอบครั้งนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่นะฮะคู่แรกของเราในวันนี้ เอ๊ะ ถ้า คือ อ๋อเอ็กซ์คานอแดงเอ้ยไม่ใช่คานอแดงสเลเดอร์แดงนะครับโอเคโอเคก็พอมีเหตุผลนะที่จริงมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะ ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ เราฟาดเอ็กคานอเขาไปก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า ผมคิดว่าสเลเดอร์แดงน่าจะเอาอยู่นะสำหรับฝั่งผมนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมี buff ที่แบบค่อนข้างโหดร้ายก็ตามแต่เนี่ย โอเค เท่านี้ก็ อาจจะบังคับให้ฝั่งนู้นใช้ skill เอ็กคานอได้แล้วนะเพราะว่าเลือดใกล้หมดแล้วถ้าไม่ใช้ก็ไม่น่าได้ใช้อีกเลยนะหรือเขาเป็น bot วะเนี่ยไม่ใช่เนาะ เห็นคุยกันเรื่อง bot เหมือนกันนะมี comment บอกผมเหมือนกันว่าถ้า bot เนี่ยจะมีกดสติ๊กเกอร์ตอนแรกใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้กดนะเนาะ อุ้ยเอ็กคานอเขาก็แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับยังไงเอ็กคานอเขาก็ต้องตายอยู่แล้วนะ เราก็ซัดเต็มแข้งไปเลยครับ เพราะไงสเลเดอร์แดงก็น่าจะโดนเราตีแรงอยู่แล้ว ปัง ฟินฟินกันไป ถ้าติดคีสองดอกนี่ตายไปแล้ว แล้วตัว sup โอ้โหผมก็ว่าอยู่ทำไมมันถึกแปลกๆเน่ใช่ป่าวะผมจำถูกตัวไหมกิลทันเดอร์แดงหรือเขียวนะที่มันทำให้ถึกขึ้นน่ะผมจำไม่ได้ฮะ Attack Relay Stat ลดลง ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ครับเพราะเดี๋ยวเราจะฆ่า ไอตัวสเลเดอร์แดงต่อไปแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวอย่างกิลทันเดอร์กับอลิสผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาหลักเนาะ เราเหลือกิลทันเดอร์เขาไว้แค่ตัวเดียวก็พอ ลดเกราะปัง วู้ ขวานในขนอนี่ฟาดแรงสะใจตั้งแต่แบบผมได้มาตัวแรกๆเลยนะรู้สึกเป็นตัวที่ ไม่ต้องมานั่งคิด combo ให้มันเลยนะแม่งแรงอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว โอเคนี่ก็น่าจะจบแล้วนะสำหรับตาแรกคงทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมันไม่มี buff ด้วยคือจริงๆ ถ้าเขา buff เนี่ย ulti ผมน่าจะเข้าจนมันตายแล้วนะแต่นี่ก็ไม่น่าตายครับ เรา ผสมการ์ดแล้วให้เขาตีเบาเลยดีกว่า อันนี้น่าจะเข้า 50,000 ถึง 70,000 อ่ะโอเคแปลว่าผมยังจำ scale damage ได้อยู่นะ แต่ถ้าเขา buff อย่างที่ผมบอกครับถ้า buff เนี่ยไอตัว Valenti ตีตายเลยนะเพราะ ulti เขามันจะแรงขึ้นถ้าฝั่งตรงข้ามมี buff นะครับน่าจะแรงขึ้น3เท่าเนาะนี่ไงติดอดทนอดทนนี่ โอเคจบครับนี่ผมกำลังคิดว่าถ้าผมอยากจะไต่ขึ้น rank Challenger เลยนี่ผมต้องมีพลังเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าต่ำๆน่าจะ170,000ปลายๆไหมเพราะว่าดูจากสเกลของผู้เล่นหลายๆคนแล้วเนี่ยพลังน่าจะไปอยู่ที่180,000 190,000แล้วใช่ไหมฮะโอ้ก็อยากจะขึ้นไปเหมือนกันนะแต่ในขณะเดียวกันผมจะเล่นตัวใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับสำหรับคลิป ลง PVP เนี่ยผมจะเปลี่ยนตัวเล่นทุกๆตัวใหม่ที่เข้ามาเลยแล้วกันผมรู้สึกว่ามัน สะใจดีนะโอ้ผมเกลียดเฮลบัมอ่ะ โอเค ผมรู้นะครับว่าเอสคานอร์มันก็จะตีดัดเราแรงหน่อยแต่ก็ช่างมัน ตายไหมนะติดขี้ก็ไม่น่าตายนะครับน่าจะปิ่ม แต่โอเคตาหน้าก็ฆ่าได้แล้วก็เป็นการบังคับเขาให้ใช้เนาะแต่ก็ดูจาก skill แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าการ์ดสุดท้ายเขาจะจั่วอะไรขึ้นมาได้ <laughs> ไม่เอานะเอ็กคานอร์การ์ดใครอ่ะ อ๋อโอเคมันน่าจะแช่แข็งใครสักคนนะครับใช่ไหม โอเค ดีด้วยไม่มี skill เลยบ้าเอ้ย <laughs> อ่ะเราทำอะไรได้ไม่มากนะครับ เราเล่นเกต ulti ของ Valenti เลยแล้วกัน คิดว่าน่าจะตายนะ ปุ้งเรียบร้อยเท่านี้ Attack Relate Stat ของ e c h n o r ก็จะเบาลงนะครับตีเบาลงแน่นอน 100% อุ้ย <laughs> คิงฟ้าอยู่ข้างหลังเหรอไม่มีแข็งหรอกบ้า นี่ไงใช้การ์ดเงินเกือบหมดนะครับ ตายปะวะ ไม่ตายไงรถเจาะเกราะไงล่ะ คันนองั้นเหรอ 3การ์ดก็ตีไม่ล้ม <laughs> โอเค ครั้งนี้เราก็จะตีเอ็กคานอร์ให้เขาตายไปเลยนะครับ ผมกำลังคิดว่าถ้า ulti เข้าประมาณ 60,000 โอ้ตายแหละอย่างเงี้ย สบายสบายครับ สุดยอด โอเค คือจริงๆผมว่าทีมเขาถ้าเอาคิงขึ้นมาน่าจะดีกว่าไหมนะ แล้วเอาเอ็กคานอร์ไว้ข้างหลังเนี่ย เพราะยังไงเอ็กคานอร์มัน CC เยอะนะครับ เอามาไว้เป็นตัวหลักยังไงมันก็มีโอกาสที่จะได้เริ่ม turn ก่อน ซึ่งทุกคนก็รู้นะ PVP เริ่มก่อนที่แทบจะได้เปรียบไปแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถึงแม้ผมจะบอกว่า CC เยอะมันเริ่มก่อน แต่ถ้าใครกินยา CC มามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ผมรู้สึกว่าเวลากินยา CC นี่น่าจะมีไว้เพื่อแค่แบบผ่านด่านแบบอย่าง Final Boss ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย เอามาใช้ที่ PVP บอกว่าเริ่มก่อนขนาดนั้นมันก็ไม่น่าจะได้เปรียบนะ
これがあなたの本気。
โอเค ดัต เอ้ยไม่ใช่ดัต <laughs> คิงฟ้าก็จัดการง่ายๆครับ เพราะว่ามาแถวหลังเขาไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ skill เยอะอยู่แล้ว เรียบร้อยกับตาที่2ขึ้น master แล้ว แต่ผมก็ลืมไปเลยนะว่าแบบผมอยากเจอดัตมันฟ้าฮาวเซอร์แล้วก็เอ็กซ์คานอร์นะครับ 2ตาที่ผ่านมาเราเจอแต่เอ็กซ์คานอร์เนาะ อยากจะเจอดัตมันฟ้าเหมือนกัน คือจริงเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ตอนแพลทินัมเนี่ยก็เริ่มมีคนมาเล็ง Valenti แล้วนะ ซึ่งผมว่ามันก็ถูกต้องแหละ <laughs> ถ้าไม่มัวแต่มาตีดัตมันฟ้ามาผมจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าไอ้ของผมที่ใช้อะออฟลองอะไรเงี้ยมัน ผมใช้เป็นดูดเลือด1บรรทัดด้วยอะไรเงี้ย มันทำให้เวลาแบบฟาดทีเลือดมันเด้ง 30,000 40,000 อะไรเงี้ย มันทำให้ตัวดัตมันฟ้าของผมมันยื้อช่วงเวลาแล้วก็กิน skill ของศัตรูได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้ก็ผมคิดว่าเราไม่ต้องคิดยากนะครับ <laughs> เราไม่ควรปล่อยให้อาเธอร์อยู่บนสนามนานนะ ดูเหมือนเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่เป็นตัวที่แบบตีแรงมากแล้วแบบ buff ขั้น3มาทีนี่แทบจะตีไม่เข้าเลย แต่นี่ไง <laughs> ต้องรีบจัดการนะครับ ไม่ได้จริงๆ โอเค เรามีอีก skill หนึ่งพอดีนะ เขาไม่สามารถหยุดเราได้นะครับ ถึงแม้เขาจะ buff skill แล้วก็เอสคานอร์ตีผมเนี่ย ผมว่าดัตมันฟ้าผมไม่น่าตายนะ โอ้ ใช้ skill 3คนเลยเว้ย bot ปะเนี่ย <laughs> ทำไมใช้ skill อย่างเงี้ย โอเค ไม่เป็นไรครับ เราอย่างนี้แล้วกัน เราจะได้ น่าจะเคลียร์ได้ทีเดียว3ตัวนะ โรดเกาะ เผาไหม้ แล้วก็เรียบร้อย ผมว่าน่าจะหาย3 โอเค อุ้ย ข้างหลังเป็นเฮาเซอร์ด้วย ว้าว อ๋อ แต่เฮาเซอร์มันมี buff บวกให้กับตัวอัศวินใช่ไหม <laughs> ตีไม่เข้าเลย โอเค เราลดเกราะขั้น3นะครับ แล้วก็ฟาด เอ็กคานอร์หรือว่า <laughs> ดัตมันตีแรงกว่าวะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน โอ้ย 41,000 แต่อันนี้ 53,000 โอ้โหแพ้ท่าทีนี่ตีอย่างแรงเอ็กคานอนี่ของจริงนะคือไม่ว่าแบบ ตัวละครของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ตามที่ฟาดแรงเสมอเลยนะฮะโอ้หมด3ตาแล้วนี่ผมยังไม่เจอดัตมันฟ้าเลยนะอยากจะเจอเหลือเกินแต่จริงๆเนี่ยถ้ามีตัวละครอะไรที่แบบแนะนำมาเป็นทีมที่น่าสนใจก็ลอง comment กันได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราเนี่ยจะสามารถคิดทีมอะไรที่แบบน่าสนใจขึ้นมาได้เยอะแค่ไหนนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนแบบโฟกัสอยู่แค่ทีม meta อย่างเดียวเนาะซึ่งมันก็น่าเบื่อนะครับแต่ก็ว่าไม่ได้เนาะ <laughs> คนเรามาเล่นก็เราก็ต้องมาเล่นเพื่อเอาชัยชนะอยู่แล้วโอเคตรงนี้เฮาเซอร์ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ว่าเอ็กคานอร์เนี่ยมันได้การ์ดน่าจะเป็นการ์ด โจมตี ซึ่งน่าจะลำบากเรานะครับเพราะว่าโกเทอร์เขาอาจจะอัพให้เป็นขั้น3ได้ เราจำเป็นที่จะต้อง สร้างความกดดันให้เขานิดนึงนะ ผมเก็บ skill ดัตมานไว้นะครับเผื่อว่า ตาหน้าเขาเนี่ย รอด <laughs> ไม่รอดเฉย <laughs> ตอนแรกผมคิดไว้ว่าถ้าเอ็กคานอร์อยู่แล้วเขาอัพขั้น3มาอย่างเงี้ยดัตมานฟ้าผมอาจจะถึกแข็งทนพอที่จะเลือดเหลือปิ่มๆแล้วฟาดอีกทีเลือดมันขึ้นมาแล้วยื้อได้นะครับแต่ก็ถ้าเขาตายแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็สบายละ แต่เฮาเซอร์ไม่ใช้ skill เลยเอ้ยใช้ด้วยใช้ด้วยใช้ด้วย นี่ โอ้ยแรงจุงเลย <laughs> ไม่ใช้อีกท่าหนึ่งเหรอโอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้เราไม่ได้เน้นกด ulti อยู่แล้วเนาะ เราก็จะลดเกราะเขา เผาเขาแล้วก็หวดหมู่ ไม่น่ารอดครับอย่างเงี้ย ไม่รอด อย่าเรียบร้อยคราวนี้เราก็เหลือแค่เมอร์ลินที่จะแบบคอยมาสกัด ulti เราซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจมากดอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เขาแก้โจทย์ของเขาไปแต่เขาไม่แก้โจทย์เขา <laughs> เราก็กดนะ <laughs> ตัวเลขนี่แบบเลขหลักพันน่ะ
これは警告だ。ああ。
ตีเบากว่าแบบ PVP สามัญอีกนะโอเคเราเคลียร์ด้านขวาไปเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวเราให้มันจบตอนนี้เลยแล้วกันเนาะ ลดเกาะอย่างนี้แล้วก็ฟาดน่าจะตายครบ ไปตาต่อไปเหลืออีก1วันนี้ถ้าผมขึ้นเลย master ไปได้นี่ก็เก่งเหมือนกันเนาะ <laughs> ผมไม่คิดว่าผมจะขึ้นถึงเลยนะเนี่ยเพราะว่าถ้า master หนึ่งเขาจะมี CC กันประมาณไหนนะผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้จนถึงประมาณ 175,000 แต่มากกว่านั้นผมว่าผมไม่น่าสู้ไหวแล้วนะ <laughs> เพราะค่า CC เองเนี่ยมันก็มาจากค่า stat ของตัวละครนะเนาะคือมันเยอะกว่ามันก็แน่นอนว่าได้เปรียบนะครับอย่าว่าแต่เริ่มก่อนเลยโอเคตรงนี้เหมือนเดิมครับผมอุ้ยเขาเอาบันเขียวมาเพื่อสู้กับดัดฟ้าหรือเปล่าแต่ อย่าลืมครับผมไม่ได้สนใจบันเขียว <laughs> เราก็เผา เราก็ฟาด เราก็สีฟ้าเวลาหิว เพราะ unit เขาเป็น unit สีแดง2ตัวอยู่แล้วนะครับก็ สร้างความกดดันไปอุ้ยรอดปะวะ อุ้ยดัตมานฟ้านี่มันยังไงก็แบบปลื้มปิ่มจังเลยอ่ะคือถ้าฝั่งตรงข้ามยังไม่ใช้ Valenti นะครับดัตมานฟ้ายังไงมันก็แบบโคตร OP เลยอ่ะยิ่งได้แบบว่าฝั่งตรงข้ามยังเลือกใช้สีแดงอยู่นี่ แดงเดือดแล้วคุณเอ้ย อันนี้นะ Snatch ใช่ไหม เอ้า ไม่ดู stat ก่อนด้วยนี่ อีหยังวะเนี่ย โอเคโกเทอร์ตายแล้วนะครับ แล้วเราก็ลด Attack Relay Stat ฝั่งเขาเพื่อให้ตัวบันเองฟาดเราไม่ต้องแรงมากกว่านี้แล้วนะ โอเค เรียบร้อย แต่แปลกนะ <laughs> ทำไมเล่นบันแล้วไม่ดู stat ก่อนนะหรือ bot อีกแล้วอ่ะคือบางครั้งผมก็ไม่เชื่อว่าคนเล่นนะเนี่ย Snatch เพิ่งมาดู stat ตอนเนี้ย ถ้าดูตั้งแต่ตอนแรกมันน่าจะมีความไปได้มากกว่านะโอเคช่างมันครับอย่าไปสงสัยเยอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเอสคานอลงมานี่มันโดนแค่ลูกหลงไม่ใช่เหรอเลือดเหลือแค่นี้แล้วนะ โอ้โหนี่คือการ์ดขั้น2ของเอ็กคานอร์นะฮะตีดัตมาผมบอกเลย Valenti มายืนอยู่บนสนามนี่โคตรเก่งจริงๆ แล้วแบบอย่าลืมนะผมใช่ผมไปเล่น PVP นอกรอบมานะผมเห็นคนเล่น Valenti อย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ทำของที่เกี่ยวกับ Resistance นะครับหรือว่าไอ้ค่าต้านทานอ่ะ ทีนี้เนี่ยคือถามว่าทำไมผมรู้นะเพราะว่าทุกครั้งที่แบบเรามาเล่น PVP เนาะหรือแบบอะไรเงี้ยบางครั้งเราเช็ค stat ตัวเองหน่อยก็จะดีนะครับพอลงสนามไปเนี่ยเราก็กดคลิกค้างที่ตัวละครของเราได้ก็ดูแบบstat อะไรเราลดบ้างแล้วแบบมันลดค่าเจาะเกราะผมแค่ 28% อ่ะคือเท่ากับว่า <laughs> มันคือ Valenti ที่อัพเต็มนะครับ6ดาวแต่ไม่ทำของ Resistance เลยสักเปอร์เซ็นต์เดียวอะซึ่งก็เท่านั้นแหละครับ 28% ผมกินไออาหารเมื่อกี้20 เปอร์ถูกไหมมันก็แทบจะมีเจาะเท่าเดิมไปแล้วอะ <laughs> นี่ผมกำลังคิดอยู่นะว่าถ้าอย่างอังคารที่จะถึงเนี่ยมันน่าจะเป็นวันครบรอบ100วันของเซิร์ฟ Global นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาตัวอะไรมาบ้างนะก็มีแบบ banner ที่แบบหลุดๆมาอย่างเงี้ยจะเป็นเดียเน่เขียวถ้ามีลิเลียฟ้ามานี่น่าทำทีมมากเลยนะ โอ้ยเจอทีมอะไรอย่างงี้อีกแล้ว ผมอยากเจอทีมดัตมันฟ้าทำไมไม่ให้ผมเจอสักทีเนี้ย อุ้ยแรงด้วยลูกไฟ 25,000 โอ้โห
はい、フォシライゼーション。
<laughs> เอาเรื่องนะคุณ โอ้โหไม่เป็นไรครับผมว่าเอสคานอร์ยังไม่ใช่แบบ ตัวละครหลักที่เราควรจะไปต้องสู้กับเขานะ <laughs> เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเขาหวดมาอย่างน้อยมันก็หายแค่ unit เดียวแล้วก็เราตั้งใจที่จะฮิวดัตมันฟ้าด้วย น่าจะขึ้นได้ประมาณฮิตละ 30,000 ป่ะ นะโอเคเลือดเต็มครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีโกเทอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะแช่แข็งเราอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าแต่นี่น่าจะฮิวแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว bot ปะเนี่ย อีหยังวะมัน ทำไมกด skill นั้นน่ะ อะไรวะเนี่ยถ้าผมเจอ bot ชัวร์ๆอย่างเงี้ย ผมการันตีเลยแม่ง bot แน่ๆ คนเราไม่น่าจะกด skill เคลียร์ debuff แบบ อย่างนั้นน่ะ ถูกไหมหรือมีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยมัน มีติดสถานะแค่คนเดียวก็คือตัวของคิงฟ้านะครับที่โดนลด Defense Relate Stat นะซึ่งมันก็ไม่น่าใช้เปล่าวะ skill โอเคอันนี้ก็น่าจะชิวๆครับ เหลือ2 sup ที่ damage ไม่ได้หนักเท่าที่ผมเห็นจากตาเมื่อกี้นะ <laughs> ผมปล่อยให้โกเทอร์เขากด ulti ก็ได้นะจริงๆอ่ะ อันนี้เมอร์ลิน ต้องตายนะ เข้าไปเลย140,000อ้าว110,000อ๋อผมลืมไป <laughs> ผมแพ้ธาตุ โอเคปล่อยเขากด ulti มานะครับ แต่ ulti เขาน่าจะแรงนะดูจากสภาพ ถ้าลดเกินครึ่งหลอดนี่ โอเคไม่ถือว่าแรงมากนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่อย่างที่เห็นนะไอตัวดันมันฟ้าของผมเนี่ยใส่เป็น ดูดเลือดมานะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเห็นผลอยู่เหมือนกันเนาะในส่วนของ PVP ขั้นสูงนะครับคือถ้าใครไม่ได้ทำอุปกรณ์ที่แบบมีดูดเลือดเนี้ยก็น่าจะใช้ตัว sup เป็นไอเกลือมอที่แบบมันก็ช่วยดูดเลือดได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่แบบมันเป็น1 off เลยนะที่ผมว่ามันเห็นผลอย่างได้ชัดเลยนะอย่างตาตะกี้เนี่ยคือดัตมันฟ้าผมมันแบบเลือดปิ่มแล้วอะจบ turn ผมเลือดเต็มอะคือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับคือเรายอมเสียสละแบบ HP นิดหน่อยถามว่ามี HP มันดีไหมใช่มันดีครับ CC เราเพิ่มถูกไหมเลือดเราถึกขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องมาเจอกับเอ็กคานอร์ที่มันจะมาหลอก <laughs> จอมล้างจอมผลาญเราอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ที่ที่แบบเราจะมานั่งถึกกันเนาะถึกอย่างเดียวมันไม่ไหวนะครับมันก็เลยแบบใส่เจาะเข้ามานิดนึงเอ้ยใส่เจาะเลยใส่ดูดเลือดมานิดหน่อยนะครับทำให้เรายื้อได้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันตรงนี้เหมือนเดิมครับผม คิงฟ้าไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้ หากมีคิงฟ้าต้องไม่มีผม อะไรวะเนี่ยติดคีทีตายเลยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เขาซีซีเท่าไหร่อ่ะ เลือดมันน้อยมากเลยนะครับหรือเขาใส่ลืมใส่ของเหรอเมื่อกี้คือเลือดคิงฟ้าถ้าดูจากเผินๆเนี่ยยังไงเลือดก็ไม่เกิน 80,000 นะเมื่อกี้ <laughs> เป็นไปได้เหรอ buff มาแล้วครับฮาวเซอร์ เผาไหม้ไปหนึ่งคน 12,000 โอ้โห <laughs> นี่แหละสิ่งที่ผมอยากเห็นไม่เห็นดัสมารฟ้าก็ได้เห็นเฮาเซอร์นี่แหละสะใจดีจริงๆเลยกับการลดเจาะเกราะของพวกเขาเนี่ยเฮาเซอร์นี่ ผมคิดกี่ทีก็หมั่นไส้ตอนก่อนเล่นนี่ปั่นแรงเหลือเกินเอ้ยเดี๋ยวกัน ผมขอลดเกราะหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ฟาดไป2ทีครับเพราะว่า ตัวสีแดงผมคงไม่ต้องไปลดเกราะมันเพิ่มนะ ยังไงโดนแรงอยู่แล้วเอ้ยผมเพิ่งเห็นลืมเฮาเซอร์ได้ buff นี่หว่า โอเคแต่ไม่เป็นไรครับยังไง turn หน้าเขาก็ต้องตายอยู่แล้ว โอ้ ชื่นใจจังเลยโดนเฮาเซอร์3 skill แล้วเลือดลดแค่เนี้ย และดูนะ <laughs> ผมจะดูดเลือดคืนมา <laughs> เลือดเต็ม เลือดเต็มเท่าเดิม โอ้ แล้วดูดเลือดผมไม่เยอะด้วยนะประมาณน่าจะถ้ารวมๆแล้วจากแบบ
勝者はすでに決まっています。
ดาวที่บวกแล้วก็ชุดแฟร์ที่มีนะครับแล้วก็รวมจาก op ของแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกินไม่เกิน20 เปอร์หรอกมั้งลองใช้กันดูนะครับผมไม่รู้แหละว่า rank ของแต่ละคนอยู่สูงแค่ไหนนะครับหรือว่าอยู่ rank ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนแหละว่าการจัดของไปแต่ละครั้งเนี่ยมันค่อนข้างจะสุ่มดวงนะครับถึงแม้เราจะบอกเอ้ยเรา counter meta นี้นะแต่แบบคนที่เรามาเล่นด้วยเขาไม่เล่นไอตัว meta ปัจจุบันทำไงถูกไหมมันก็เป็นดวงในดวงเนาะเราก็ต้องสร้างทีมขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับทุกคนนะฮะโอเคผมคิดว่าเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมค่อนข้างคิดว่าน่าจะไปได้ต่ออีกสักนิดนึงอยู่เหมือนกันสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ Valenti ซึ่งถามว่าผมได้กด skill ของตัวมันเยอะแค่ไหนมันก็ไม่ค่อยได้กดถูกไหมเพราะว่าการจบของแต่ละ <laughs> แมตช์มันจบค่อนข้างเร็วนะครับแล้วเราใช้ความสามารถของ Valenti อยู่ทุกรอบอยู่แล้วนะครับก็คือลดเกราะของฝ่ายตรงข้ามทำให้ตัวเราเนี่ยเรียกได้ว่าโดน damage น้อยลงแล้วกันเนาะมันทำให้ทีมเรามันมีโอกาสได้ทำ damage มากขึ้นมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงเอา <laughs> ตัว damage มายืนสองข้างเลยนะครับเพื่อจะได้จบทีมอีกฝั่งตรงข้ามได้ไวขึ้นนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิป PVP อันหน้าเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่ Valenti แล้วแหละก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าวันอังคารที่จะถึงนะครับจะมีตัวอะไรเข้ามาให้เราได้ลองเล่นกันบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะรีบพยายามฟาร์มนะครับแล้วก็ทำตัวละครขึ้นมาหลากหลายจะได้มานั่งสนุกกันกับ PVP ในช่วงนี้นะเพราะว่า <laughs> ผมคิดว่าทุกคนดูกาชาจนเอียนแล้วมั้งเปิดผมเองผมยังเปิดจนเหนื่อยเลยโอเคงั้นขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับผมยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะฮะ บ๊ายบายครับ